มองยังก็ยาย
หมกหน่อไม้กับหมกไก่หัวปี
อันนี้จักบาทตูดนี่
10 บาท10 บาท
ตูดไก่สี่ไม้
เอามาให้ก่อยพี่ เอาข้าวเหนียวบ่น่า
อันนี้ห่อจักบาทอู้
ห่อละ5เลยค่ะ
เอาสี่ห่อ
จ้าจ้าจ้า อันนั้นป่นปลาทู
คนบ่ทู
อ่า
สวัสดีครับผม กลับมาพอกันอีกแล้วนะครับเนาะนี่พาไปกิน ป่นปลาทูแห้งพี่น้อง ครับมันย่างตูดไก่ ตูดไก่แล้วก็ ผักกับมีหน่อไม้ต้มกับผักกาดห่อพี่น้อง ถ่ายไปแล้วคลิปนึงเลยพี่น้องมัน ขากมันหลุดโอ้แต่มันหามันอย่างบุ ผมมาเบิ่งก็ได้ถ่ายไม่ พอดีกินบ่ได้พอดีนะพี่น้องขอโทษขอไปเลยครับเด้อ เสียอารมณ์เลยพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็ได้ มาสิจมดูกัน บ่แม่นแนวเนาะครับเอา แนวแก่ข้าวให้เขาครับผม สาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินไปหลายเด้อบางหันนี่ ได้ย้อนกลับมาเบิ่งคลิปโอ้ย ข้างโจโลเจเลอยู่ ว่าสิลงก็ได้บางหันลงคลิปแล้ว ว่าพี่น้องจมเน็ตแทนนอดซะดอก ทำไมพี่น้อง ทำไมต้มครับ ผักกาดห่อกระหล่ำ ใส่กันอยู่พี่น้อง ใบผักกระเฉดก็มี มันผักกระเฉด เป็นไทยเงาๆอยู่พี่น้องมันคันเข้าเบิ่งกล้องนี่เรียบร้อยดีพี่น้อง ข้างเออเลยเนี่ย
อืม
เสียอารมณ์ ขอโทษขออภัยด้วยครับ เดี๋ยว ไม่ ไม่ต้ม เลยขายคลิปเป็นไม่มีคุณภาพเลยพี่น้องเนี่ย ขอโทษขออภัยด้วยครับทุกคน